คุ้มค่าสมการรอคอย งาน Thailand Comic Con 2022 มหกรรม Pop Culture แห่งปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟินตลอด 3 วันเต็ม 28-30 ตุลาคม 2565 ที่ลอยอสยามพารากอนฮอลล์สยามพารากอน Thailand Comic Con 2022 สนับสนุนการจัดงานโดย Bitkub Chain งานเดี่ยวที่ผู้คนทั่วโลกต่างรอคอย กับการรวมที่สุดของวิถี Pop Culture มาไว้ให้ได้สัมผัสกันแบบ real ๆ อัดแน่นทั้งความบันเทิง ความคลาสสิก ความเป็นหนึ่งเดียวในโลก และความล้ำสมัยกับวิถีชีวิตที่หลากหลายในปัจจุบัน สมกับที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมหกรรม Pop Culture ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ
ต้องบอกว่าหลังจากห่างหายประมาณ 2-3 ปี ต้องเรียกว่าช่วง 2-3 ปีเนี่ยได้รับกระแสตอบรับแฟนๆถามไถ่มาเยอะมากครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะเราอยู่ในยุคของ เรื่องของ New Normal นะครับงั้นตั้งแต่ต้นปีนะครับตอนที่เรามีการประกาศจัดงานเกิดขึ้นเนี่ยต้องเรียกว่าปรากฏการณ์เพราะว่าอยู่ๆเราก็มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะบน Facebook แฟนๆแชร์กันแบบหลายแสนเลยฮะก็งงว่าจริงๆเรายังไม่ได้ประกาศจะมีการอัปเดตโลโก้แฟนๆคือแบบถามเลยปีนี้จะจัดไหมจะจัดไหมนะครับงั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์แรก ต่อมาคือเริ่มมีการครับเชิญชวน exhibitor ต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงประมาณสักเดือน 3 เดือน 4 ต้องเรียกว่าไม่เคยบูธไม่เคยเต็มนะครับไม่เคยได้รับกระแสตอบรับในเชิงของการมาออกนิทรรศการเนี่ยเยอะและเร็วขนาดนี้ เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าปีนี้นี่แตกต่างจากปีอื่นมากเลยครับในเรื่องปรากฏการณ์ครับ
ค่ะแน่นอนว่า 6 ปีที่เราจัดต่อเนื่องกันมาแล้วหายไป
ครับ
2 ปีใช่ไหมคะแล้วก็กลับมาจัดอีกไฮไลท์พิเศษสำคัญที่แตกต่างจากปีอื่นเรามีไฮไลท์อะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆที่รอคอยบ้าง
ครับต้องบอกปีแรกๆเนี่ยตอนที่เราจะไปเชิญชวนexhibitor จากต่างประเทศเนี่ยนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างลำบากเพราะไม่ค่อยมีใครรู้จัก งาน Thailand Comic Con แล้วต้องโดยเฉพาะเลยครับไม่มีใคร รู้จักเอ๊ะงาน Comic Con ในประเทศไทยเราจะจัดกันได้ไหมแต่วันนี้เราจัดมาถึงขั้นเข้าสู่ครั้งที่ 6 แล้วต้องเรียกว่าต่างประเทศต้องเรียกว่ายอมรับแล้ว และในเรื่องของ follower เรื่องของกระแสตอบรับเนี่ยเราได้แซงหน้า งาน Comic Con ใน Southeast Asia ไปเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นปีนี้การกลับมาอีกครั้งเนี่ยแน่นอนในเชิงของ exhibitor แต่ละคนก็ 2 วันก่อนผมมานั่งดูบูธยังอึ้งเลยว่าโอ้โหแต่คนทำโครงสร้างได้แบบอลังการมากสำหรับงาน 3 วัน ซึ่งมิตรปรากฏการณ์อย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเห็นนะครับในงานของประเทศอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นไฮไลท์ต้องอยู่ที่ว่าอย่างที่เรียนคือแฟนๆชื่นชอบแบบไหน ถ้าเป็นสายภาพยนตร์นะครับเราก็จะมีทางค่าย Disney Marvel ก็ยังมี Black Panther นะครับสามมงคลฟิล์มก็ยังมีทางขุนพันสามเข้ามานะครับ สายคอเกมนี้ต้องเรียกว่าพลาดไม่ได้เลย เพราะว่า Capcom ไม่เคยมาทาง Southeast Asia แบบเป็นทางการ เพราะฉะนั้นวันนี้มีทางผู้กำกับนะครับของทาง Street Fighter 6 นะครับแล้วก็มีทาง director ของเขามางานนี้ด้วยนะครับแล้วกำลังจะเอาเกม Street Fighter 6 ซึ่งต้องเรียกว่าไม่เคยเล่นยังไม่เคยออกที่ไหนในโลกเลยนะครับกำลังจะเอามาให้แฟนๆชาวไทยเนี่ยได้เป็นกลุ่มคนแรกๆได้เล่น Street Fighter 6 แล้วก็น่าจะเป็นโพสต์หนึ่งบนโซเชียลมีเดียที่เรียกว่าได้รับกระแสตอบรับเนี่ย มหาศาลนะครับ อีกอันหนึงก็คือเรื่องของไฮไลท์ของ Thailand Comic Con น่าจะเป็นเรื่องของของสะสมนะครับ เพราะฉะนั้นในงานทางนั้นบูธนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของสินค้า rare สินค้า limited ให้เก็บสะสมกันมากมายเลยนะครับ เป็นไฮไลท์บางส่วนของในงานปีนี้ครับผม
แน่นอนว่าบนเวทีเห็นกิจกรรมเมื่อกี้ขึ้นข้างบนเยอะมากเลยเรามีกิจกรรมอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษที่แบบว่าจัดมาเพื่อเอาใจโดยเฉพาะเลยไหมคะ
ครับ อันหนึงต้องยอมรับเรื่องของไอดอลศิลปินนะครับ ปีนี้แขกที่กำลังจะขึ้นไปบนเวทีตลอดระยะเวลา 3 วันเนี่ยเกือบ 300 ชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น cosplay guest ซึ่งปกติในงาน Thailand Comic Con ทุกปีเนี่ยจะมี guest อยู่ประมาณสัก 5 ท่าน 6 ท่าน แต่ปีนี้ไปถึง 14 ถึง 15 ท่าน ต้องเรียกว่า 3 วันนี้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับ กลุ่มศิลปินไอดอลเนี่ยเราเคยมีเยอะสุดประมาณสัก 40-50 ท่านนะครับ แต่ปีนี้เกือบเกือบ 300 นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าตั้งแต่ช่วงเย็นๆบ่ายๆเย็นๆเป็นต้นไปเนี่ยจะเต็มอิ่มกับไฮไลท์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดตัวภาพยนตร์นะครับจากขุนพันสามนะครับ แล้วก็มีทางค่ายซีรีส์วายที่จะมาเปิดตัวซีรีส์ใหม่ในงานอันนี้เหมือนกันนะครับ รวมถึงศิลปิน artist มาจากนิวยอร์กนะครับ เป็นศิลปินชื่อดังก็จะมาอยู่ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ